Pure and Craft Space Bangkok จุดนัดพบแห่งใหม่ของคนรักมอเตอร์ไซค์ กับบรรยากาศและกลิ่นอายของชาว Heritage BMW Motorrad ประเทศไทย ได้เนรมิตพื้นที่แห่งความสนุกที่โกดังเจริญกรุง สามสิบ จัดกิจกรรมสุดพิเศษไว้ต้อนรับทุกคนในแต่ละเดือน โดยรวมรถมอเตอร์ไซค์ custom เท่ๆ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย และสินค้าไลฟ์สไตล์งาน handmade เรียกว่ามาที่เดียวครบทุกความต้องการเลยก็ว่าได้ ซึ่งงาน Pure and Craft Space Bangkok เป็นเครื่องแสดงถึงความไม่หยุดนิ่ง และผันแปรตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ที่ยังคงความคลาสสิก และการสรรสร้างงานฝีมือของแต่ละบุคคล
สาม สอง หนึ่ง Let's go!
ลองออกไปหาไอเดียใหม่ๆ กับเหล่าคนที่รักในสองล้อแบบเดียวกัน เชื่อสิ ว่าคุณจะได้ทั้งรอยยิ้มและไอเดียใหม่ๆกลับมาเยอะเลย